ได้สัญญากับปู่ย่าอยู่นี่บอกว่าถ้าเลขเข้าย่าจะฟ้อนถวาย
โอ้จะฟ้อนถวาย
สิฟ้อนมื้อใดล่ะย่าเอิ้นเด้อ
จ้าพอดีให้ให้ให้เตรียมพร้อมก่อนว่าจะถวายวันไหน
อ๋อ
อ่า
โอ้ถ้าเลขเข้าสิสิฟ้อนเนาะเลขโนเฮ้ยอีหลีตัวนี้
เล็กน้อย
เนื้อ
เล็กน้อย
เนยเนย
เล็กน้อยเล็กน้อย
โนเฮ้ย โอ้คักอีหลี
ไอ้นางนี่เว้าเว้าถนัด
เออ เออ
เว้าดูดิ
เออ
เนย
เล็กน้อย
เออ
ค่ะย่าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
คนมาถูกทาง
อ่ะเล เลขยากับโนเฮ้ยแล้วตอนนี้นะครับ
เออโนแล้วโน
เออ
เอาไว้
เมื่อเมื่อใดสิฟ้อนบัดนี้ยา
อันเดี๋ยวให้ปรึกษากันก่อนมื้ออื่นจ้ะ
อืม
คันว่าเออคันว่าพร้อมจั่งใดก็เดี๋ยวสิให้พระอาจารย์เพิ่นโทรไปหา
มื้ออื่นเนาะ คันคัน โอ้ครับผม
อืมได้ค่ะได้
อ่า
ครับผม
แต่ว่าโตสิมานี่ฮู้แล้วใด
โทรบอก
บ่แม่เอ้
เออ
ฮู้แล้ว
ยค่ะ
ครับ
อืมแต่ว่าตอนนี้บ่เปิดเผยบ่ทันได้ว่า
ค่ะ
ให้ให้เพิ่นฟ้อนก่อน ให้เพิ่นฟ้อนถ้วายเพิ่นก่อน
โอ คือความหมายก่อนสิกลับศรีสะเกษนี่ย่าสิทิ่มตัวเลขไว้ซังก่อนเนาะ
จิจะจะปล่อยบุญให้ก่อน
โอ้ จะปล่อยบุญให้ออกดอกไม้สวรรค์ให้ก่อน
ค่ะจ้ะ
ดอกไม้สวรรค์
ให้ FC ไปเอาโชคเอาชัยซังก่อนเนาะ
จ้ะ
อืมนั่นนั่นนั่นโอ้จะแม่นใจดีย่าก็ได้
ให้ ให้ให้หาบารมีก่อนอืม
ครับ
อืม
เพราะว่าถ้ามันเข้างวดนี้อีกอะตอนนี้ก็แล้วแต่บุญของลูกจะไปถึงบ้านย่าหรือจะไปที่ตำหนักศรีสะเกษก็ได้
อืม โอ
หรือยังไง
้ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าตามหลักแล้วคือเรา อยู่ในจุดนี้ย่าก็ไม่อยากให้ครูบาอาจารย์เขาเสียใจบางทีเราก็บอกบอกโดนอย่างง้นอย่างงี้เนาะ
อืม
เพราะว่าย่าก็คือเราไม่ใช่ที่
ครับ
คือเปรียบเทียบบ่ลื่นครูบาอาจารย์ว่าซั่นเถาะ
ครับพ่อ
ทีนี้ด้วยคิดว่าย่านี่ เพียงแต่ออกปั๊บในจิตญาณของย่าว่า มึงเด้องวดสิมานี่กูให้มึงแล้ว ตัวใดอย่าฟ้าวปล่อย ให้มึงฟ้อนให้กูเบิ่งก่อนว่าซั่น
อืม
ตอนนี้ย่าก็ต้องเฮ็ดตามสัญญาเพราะว่าอันนี้ก็คืองวดที่10เต็มแล้ว
ครับผม ครับ
ค่ะ
คือเข้างวดที่10คันว่างวดสิมานี่ ถ้าเข้าอีกอะ11
อื
จ้ะบางเทื่อมันเข้าฮอด15งวดจั่งซี้ 15งวดแล้วก็ผิด
ม ครับผม
ไปเรื่อยๆ
แต้มหนึ่งอีกงวดหนึ่งบัดนี้ต่อไปอีกเดะ
ค่ะ
เออมันสิเป็นจั่งซี้
อืม
มันก้าวไปเรื่อย
ต่อไปเรื่อยๆ
โอ้ สมแล้วที่ย่าเคยเว้าไว้ว่าเป็นคันสินับอีหลีนี่เป็นพันงวดย่าว่าแม่นบ่
แม่น
อ้าวก็เป็นพันงวดอีหลี
แม่น
เออคันสิเว้าไปแล้วเป็นพันงวด
เพราะว่าคันคัน จ้ะเพราะว่าตั้งแต่เริ่มได้มาสร้างมาทำอยู่วัดดอนป่ากล้วยเนาะ
ครับ
ย่าก็คือย่าต้องปล่อยดอกไม้สวรรค์ปู่ให้มาเราก็ปล่อยไป แต่บางทีมันก็สวนทางกันถ้าเราชอบตัวไหนมันจะอยู่ตัวนั้น แต่ก่อนที่จะเดินทางมาย่าก็ชอบ395 เออ
ค่ะ
อืม
395 บัดนี้ลูกมายืนยันคำเดิม
ๆตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าย่าย่าคำใดคำนั้นย่าไม่มีเลขเยอะ
ครับ
ถ้ามีเลขเยอะเราจะเปลืองปัจจัยแม่นบ่เราบ่
ค่ะ ค่ะย่า
อืม
มีเงินซื้อ
ครับ
ค่ะ
ย่าสิบ่เอาหลาย
ค่ะ
แต่งวดนี้ก็มาแค่นิดเดียว
ค่ะโอ้
ครับ
อืมเขาเขาจะ
สาธุค่ะ
อืม
ปล่อยให้แต่ว่าเพิ่นว่าให้ฟ้อนให้ให้แม่เบิ่งก่อนว่าซั้น
อื มามาเน้นๆหางเดียวคือเก่าโอ้นี่ครับผมขนชิงลูกเลยเห็นบ่
ว้าวแล้วคุณคิงลูก
คนชิงลูกคือกันอะไรเนี่ย
ผมกับลูกคือกัน
นี่เบิ่งที่แล้วก็หนาว
อ่า
แล้วเปิ้นถามเปิ้น
สะบัดเลยคุณพี่
เม็ดเดียวงวดนี้
ถาม
เออ
ก็เอาให้
แล้ว
จ้า
โนเฮยคือเก่าได้อยาเด้อ
เวลาคนกินลูกจังซี่
โนเฮยคือเก่านั่นแหละเมื่อคืนฝันว่าเขาเอารถตู้มาถวายย่าไหม
คนกินลูกจังซี่น่ะมัน
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวย่าให้ดู
อืม อืม
อืม
รถตู้มาถวาย
จ้ะเอารถตู้มาถวาย
อืม
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เขาบ่งบอกว่า เลขมาแล้วลูก
นี่เละมาแล้วนี่
อืม
นี่นี่
อัน
มันเป็น
เห็นบ่
นี้คือ
เหตุการณ์จังไดเนาะ
อันนี้คือปู่คือปู่เขาเขา
กลางนี่
อ
ให้เขาก็จะมาแสดงให้ย่า
ื ม
นี่เขามาอยู่
ดู
อืม
ตรงนี้แหละ
เออ
ที่เห็นในโทรศัพท์นะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะเห็นบ่ชัดปานใดที่เห็นก็คืองูนะครับ
ค่ะ จ้ะ
อยู่บนต้นไม้
จ้ะ
พญานาค
อืม
พญานาคจ้ะ
ครับพญานาค
อืมยานอะ
เดี๋ยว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 ที่ย่าจะให้ดูตัวนี้
ย่านาคีไง
ครับโอ้ย่านาคีสี
อืม
ถ้าถ้า
เขียวจ้อยเนาะ
จ้ะ
ถ้าเราไม่ได้สัมผัสมา
อืม
นี่
อยู่ในจุดนี้
เขาก็จะไม่มาทำ
เขาไม่รู้เลยว่า
อืม
เขาเป็นใครมาจากไหน เขามาสำแดงถึงพิอิทธิฤทธิ์ให้เราให้เราดูเออ
อืม
อันนี้คือคือปู่นะ
อืม
อยู่ที่บ้านย่าก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าเขาอยากมาเขาจะมาดูดูยาว
อืม
อืมอืม
ขนาดไหนดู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 ยาวมากเลยนี่
อืมอืม บ่เห็นเลยนี่แม่ อืม อืม
นี่ ถ้าเลขเข้าปุ๊บนี่ท่านจะมาบอกเลยว่า
บ่เห็น อืม มัน มันเออแม่นมันเหลื่อม
พ่อ เพิ่นเพิ่นมาจังสี่เพิ่นก็มาอาปากบอกคือเว้ากับเฮามาบมาบมาบจังซี่นะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะมันย้อนแสงสะท้อนแสง
เปิด เปิดมองอาปากให้เพิ่นเบิ่ง
อาปากไอ้บ่บ่ได้ทายตอนนั้น
ย่าบ่ได้ทายบ่
นี่ตอน
อ
นี่มองนี่แหละเพิ่นื
เพิ่นอาปาก
ม
อาปากมามา
นี่หัวเพิ่นนี่
ก็ว่าพอดีละนี่ว่าสิไปเออ
อ่ะโอ้นี่ค่ะแต่อันนี้สิเห็นอยู่
ปูสิขอถ่ายรูปนำในเด้อเพิ่นบ่ให้
ย่าเลื่อนหัวมาในอยะจ้ะเลื่อนหัวหัวนี่
อืม
ถ่าย
สิพอเห็นค่ะ
อืม
กำลังสิอันวางไม้แฟนไว้นะกำลังสิไปยืนอย่างสี่นะให้เพิ่นย่าเพิ่น
ย่าโอ้เนี่ยค่ะ
อืม
ถ่าย
อืม
บัดนี้เพิ่นให้ถ่ายเพิ่นก็ไป
อืม
อืมอืม
อืมเพิ่นก็ไป
อันนี้ถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้คุกคีอยู่ในจุดนี้เราก็
หันมาทางนี้เลยค่ะแม่
อืม
เราก็บ่ฮู้แม่นบ่ว่าที่ไปที่มาเฮาได้มาสร้างมาเฮ็ดมาทำจั่งใดเฮามาจั่งใดอยู่ในป่าในดอนแม่นบ่
ครับ อืม
ย่าเฮ็ดให้เพิ่นเห็นแน่นี่หมองนี่เพิ่นบ่เห็น
ค่ะ อืม
ไส
อืม
นี่ เออบ
อืม
เบิ่งจั่งซี้
่ชัดเออเบิ่ง
อืม
บ่ชัดเออนี่
ค่ะว่าว่ามันส่องจากผ่านโทรศัพท์อาจสิเหลื่อมแน่เนาะ
มันเหลือง
เออมันสิเหลืองมันแสง
ค่ะพี่น้อง
มันปะทะ
แสงมันปะทะกันพี่น้องค่ะ
อืม
ถ้าถ้าถ้านี่ยาตอนตอนถ่ายที่ไอ้นั่นเดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนที่ว่าไอ้อันบ่บ่มีแสง เพราะว่าเขาขึ้นมานี่ตอนเพิ่นเว้านำย่านี่เพิ่นอ้าปากกลางล่างกลางล่างเลยนะ
อืม อาหันมาหันหน้ามาจังซี่อาปากเลยเด้
อืมอ่ะเอาค่ะเทื่อละสองแม่
อื ม
อืมหันไปทีละซองหันมาทางนี้นำนี่
อืมหันไปทางแหม่มผ้ารวยนำ
เออให้เพิ่นได้เพิ่นเพิ่นได้นำ
อืม
อืม ค่ะ
ให้ชมบารมีปู่ย่า
เออให้ชมบารมี
ค่ะค่ะ
อยู่วัดดอนกล้วย
ปู่ย่า
ช้าๆได้ยัง
จ้ะจ้ะ
ครับ
ย่าช้าๆหน่อยนะคะ
จ้ะ
อืมค่ะพี่น้องแต่แต่ตัวแอดมินนี่เห็นชัดเจนค่ะพี่น้องแต่ว่าพี่น้องอาจสิบ่ชัดปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะอืม
อืม
นี่ล่ะก็คือบารมีของปู่ของย่าที่อยู่บ้านดอนกล้วย
ครับ
ที่ได้สร้างได้ทำก็คือเขาให้บุญของเฮานะ แต่ว่าคันถามว่าย่าคือสัมผัสได้จิตญาณคือปู่ย่าตายายเจ้าภูมิเจ้าที่อยู่นี่ เพราะว่าศาสตร์ปังกรเฮาเคย
อืม
เคยเป็นลูกเป็นหลานเพิ่น
อืมที่ว่าย่าว่าจำฮอดบ่อน
ยังบอกให้ฟัง
แม่น
เจ้าของตายได้เนาะ
เจ้าของตายอยู่หม้องหั้น
ค่ะค่ะ เพราะว่าตรงตรงตรงเจดีย์เนาะย่าเนาะย่าเคยเว้าสู่ฟัง
ค่ะ ใช่ ตรงตรงที่ไอ้อันนั้น อันยกอันโบสถ์นี่แหละ อัน
ค่ะ
อืม
หม้องทำสิมนี่แหละ
เรือนเก่า
เออบ้านหลังเก่าจ้ะ
เรือนเก่า ค่ะ น้ำท่วมเนาะย่าเนาะ
น้ำ น้ำท่วม บัดนี้มันพักมาเนาะ พักมามันก็ลงอยู่หั้น เออ ถ้าเรา
อืม
เราจกเอาขึ้นปึ๊บนี่สิแบบว่าเงิน แบบว่าขันเงินเก่าเงินอิหยังจั่งซี้นะ มันจะขึ้นนะ แต่ว่า
อืม
เพิ่นว่าอย่าฟ้าวเอาขึ้นเถาะลูก เพิ่นว่า มันบ่มีที่เก็บ เพิ่นว่าจั่งซี้นะบ่มีหม้องเก็บเพิ่นก็บ่ให้เอาขึ้นจ้ะ
อืม
อ๋อ
อืม
เรื่องของเรื่อง
อืม
แล้วบัดนี้มื้อย่าสิฟ้อนนี่เนาะ
อืม
สิเป็นการบวงสรวงบ่ย่าหาผลหมากรากไม้มาบวงสรวงก่อนก่อนสิฟ้อนเนาะ
ใช่ๆเราต้องเอา ต้องเอาผลไม้
เออ
9 อย่าง
อืม
อืม
ไม่เอาบังคุดละมุดบังกร
ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็
อืมบ่บ่แม่น
อืม
ไม่เอาบัง
หยังนี่
ไม่เอาบังคุด บัง บังคุด ละมุดบังกร
มัง
โอ้
มี 3
อืม
สาเหตุที่ถามนี่
อย่าง
ไม่เอา
FC เพิ่นอยากร่วมจังซี่นะเพิ่
อ๋อจ้ะ
เออ
นผลหมากรากไม้จังซี่ก็ได้เนาะย่า
เออ
คือ
เนาะ
ได้
คือปีที่แล้วย่าก็เคยบวงสรวงให้ ให้ย่า ให้ย่าที่ ที่อยู่ในตำหนักนี้คือแม่ตะเคียนเนาะ คือ คือยา ยาอันนั้น ย่าทวดน่ะนะ
น่ะ
มีย่ากำ ย่าอึบ ย่าไอ้ปู่นินตา ทั้งหมดทุกองค์นั่นแหละ
ครับ
ตอนนั้นปล่อย อันนี้ 95 เม็ดเดียว ไม่ได้ ไม่ได้ให้ซื้อหลายตัวนะ มีมี 95 ตัวเดียว
ครับ
เลขล่างมาแน่นอน ล่างมาแน่นอน ออกอีหลี
ค่ะ
ก็ ก็เลย
อืม
ทุเรียนเต็มสะทรายเลยตอนนั้น
อันนี้ที่นี่ปู่ย่าเพิ่นว่า
อืม
FC เพิ่นเอามามาถวาย
บ่ให้เอาผลไม้อิหยังหลายอย่าง ให้เอาทุเรียนมา
เอามาถวาย
อืม
ทางอำเภอเพ็ญ ทางลานทอง และอันพวกตำรวจพวกหยังอยู่ในโรงพักมาเต็ม มีแต่ทุเรียนหมด แม่ค้าขายผลไม้หอบมา
อืม
ย่าก็โยน โยน โยนให้อันลูกหลานเบิดทุกคนเนาะก็พากันรับเอา
อืม
ไอ้ที่เป็นแพ็กเป็นแพ็กก็โยนไปชะชาย โอ๊ย เหม็นถีบเลย
อืม
ทุเรียนหลาย เพิ่นว่าเพราะ เพราะว่าเขาให้เอาทุเรียนเพราะหยัง มันหนามมันแหลมมันคม เพิ่นว่าจั่งซี้ ก ย่าก็เลยเอาตาม ตามที่ ที่เพิ่นบอกนะ
อืม
แต่ว่ามาปีนี้เพิ่นอยาก อยากหยัง อยากผลไม้เก้าอย่าง
ค่ะ
อืม เอาหยังก็ได้แต่ห้ามละมุด บังคุด บังกร 3 อย่างแค่นั้น
อืม
ละมุดมังคุดมังกรแก้วมังกรเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ๆ เพราะว่าย่าเป็นสายพญานาค
อืม อืม
อืม
เขาไม่ให้ ไม่ให้ฉันไอ้แก้วมังกร
อื
เออ
อืม
ม
คันว่ามุดนี่ เราเฮ็ดหยังก็มีแต่มุดลงบ่มีสว่าง
อืมมีแต่ ค่ะ
จ้ะ บังคุดก็มีแต่ขุดอยู่จั่งซั้นล่ะ
อืม
ก็สิประมาณ
ก็เลย ก็เลยบ่ให้เอา
มันบ่เหมาะสำหรับมงงานมงคล
จ้ะ
ค่ะมันอืม
ครับผม
จ้ะ
มันสิกุดสิห้วนสิฮุดไปจั่งซี้ติแม่ค่ะ
แม่น คันว่าพวกบักนอกบักนัดตามันหลายแม่นบ่หลาย
อืม
อืม
ตาหลายได้อืมแนม
สับปะรงสับปะรดอะไรอย่างนี้
อืม
ไปหม้องใดเราเห็นหุ่งหมดเดะตาหลาย
อืม ครับ
ค่ะ อื
เอา
นั่นล่ะ
ครับแม่ส่วนตัวเลขนี่เป็นแล้วก็ได้ได้ไปหรือจังไดก็หรือว่ารอสักก่อนหรือจังได
เราสิฟ้อนมือฟ้อนใช่ไหม
อันนี้ ย่าเจ้าภูมิเจ้าที่ปู่ย่าตายายพระบิดามารดาอยู่นี่เพิ่นว่ามึงต้องฟ้อนให้กูก่อนให้มึงจังจังให้มึงเปิดปากเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม ค่ะ
อ๋อครับ
ให้รำให้เพิ่นเบิ่งก่อนฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งก่อนว่าซั้น
ค่ะ แต่ในใจมีแล้วเนาะย่าเนาะมีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
เนี่ยพี่น้อง FC เพิ่นถามมาสินะ
ค่ะ
จ้า
ก็
ค่ะ
มีแล้วจ้ามีแล้ว
สิได้
แต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
แจ้งเพิ่นทราบ
ย่าบ่บ่บ่ปล่อยคือให้ให้ฟ้อนรำให้เพิ่นก่อน
ค่ะ
ครับ
คือสัจจะวาจาย่าเว้าความใดคือความสัตย์เว้าสั้นๆคือว่าความสัตย์ของย่า
ค่ะ
ครับผม
อืมคือคือคือเราบ่เว้าหลายคำจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะย่า
อืม
เออ
อืม
นะ
เออมื้ออื่น
คืออัน FC อันซุมใดที่มามาก่อนนะ
มื้ออื่นบ่แม่สิกลับบ้านหรือจังไดก็ว่าจังได
เพิ่นบ่เปิดปากให้เลย
อันนี้คือคือมันเข้าแล้วย่าก็ไม่ได้กลับ
มื้อนี้น่ะมานอนเฝ้าเบิดมื้อ
เพราะว่าเรา
ค่ะ
บ่ถืกบ่บาท
ปรึกษาหารือแล้วก็
อืม
ย่าบ่เปิดปากให้เลย
จะได้บ อันนี้เอาผลไม้มาถวายให้เพิ่นก่อน
มีแต่ซุมหมู่นางนี่แหละอันบ่ว่างั้นเพิ่นว่า
ย่าสิรำ
เออ
หมู่นางรู้จักเคารพรู้จักอันนี้นะ
แล้วก็สิ ทิ้งดอกไม้สวรรค์ไว้ให้ก่อนให้ลูกให้หลานก่อน
ใช่ ย่าสิฟ้อน
อ๋อ
ถ้าผู้ใดมาถือ
รำ
อืม
ก็ได้ถ้าผู้ใดมาบ่ถือก็บ่ได้
แล้วก็ให้ บัดนี้ย่าก็สิปล่อยบุญปล่อยโชคบารมีให้ลูกให้เต้าหมดซุคนนะ
ค่ะ
ครับ
คือเราสิได้มาสร้างมาแปลงนำกันแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
บ่แม่นว่าย่าแต่ตามหลักนี่ย่าสิเปิดเผยก็ได้
ค่ะ
สิ่งที่มนุษย์หน้าไหนมาก็แล้วแต่
ค่ะ
มันมาแบบว่าไม่มีสัมมาคารวะ
ค่ะย่า
เพิ่นบ่ปล่อย
ค่ะ
ครับ
เอามากี่คนแล้ว
ค่ะ
มาย่ามใดยามบ่เปิดบ่เผยบ่เว้าบ่จาบัดนี้มาเสียใจทีหลัง
มาตอนเช้ามา
แล้วใครเสียใจก็พวกพวกลูกๆบ่ฮู้จัก
คารวะ
กาลเทศะลูกมาปึ๊บย่านางอยู่พุ่นแม่นบ่พากันข้านไปกราบเพิ่น
ค่ะ
อืม
กูเปิดให้มันกูเปิดให้มันเห็นบ่เพิ่นก็
อื
สาธุย่า
ม
บอกจังซี่
สาธุสาธุ
เออ
สาธุ
โอ้ยเบิ่งนี่หนาว
เอออะจังไดก็สิรบกวนย่าตัวนี้จังก่อนมันครับมืดเปิดตาเนาะ
จ้าจ้าจ้าเออขอให้โชคดีหมด
ค่ะ
อ่าคร
ทุกคนนั่นัล่ะงวด
บผมขอบคุณ
ค่ะ
สิมาก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
ย่าหลายครับผมครับ
ค่ะ สาธุค่ะย่าสาธุค่ะ
สาธุสาธุ จ้า
ค่ะค่ะ
ลูกอยู่บนก็โทรมาแบบว่าลูกลูกกัน
ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้จักกัน.